นะวะ แต่ใส่เหวนใส่ตาซัก
เอาครับ นี่เริ่ม ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะ ก่อกล้วยครับ
เดี๋ยวติด
หัวใจ
ติดแล้วมากก็เดี๋ยวติดเออหมายแห้งเนี่ยใช่ หมายแห้งก็มันก็ติด หมายอันใต้นะจืนจืนเลย หมายเดี๋ยวมาจะให้ มันจืนใช่ไหม
นี่คนที่ว่าไม่มากก็ได้เห็น ว่าโมนี่มาทำอะไรกัน เราสร้างเพจเลยกันกันเดียวพอได้ตามมันต่าง YouTube กันต่างเพจ ครับต่อจากคลิปกันเดียวนะครับตอนนี้ก็ตึงขั้นตอนของ การก่อกล้วยเป้าเลยครับเริ่ม ต้องก่อกล้วยต่างช่องด้าน
เดี๋ยวคนลาหัวดาถ่าย
นี่สถานที่ครับคือที่ต้องมาจ่ายสถานที่เพราะว่าต้อง กลัวคนตก ระวังกำลังเป้า เราต้องใช้เวลานี่ใช้เวลาประมาณแต่ได้อาทิตย์นี้ ปกติ
ครึ่งชั่วโมงรวมได้ไหมน้องออนน่ะ ว่าจะน้ำแห้งว่าที่ให้มันเป็นดังประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชุดน่ะตั้งไว้นี้ ได้ แต่ลูกให้มันปรุงปรุงทีหลังก็ทาไฟมาเรื่อยๆจนว่าน้ำแห้งพอน้ำแห้งเราก็ต้องให้มันเป็นท่าน ให้มันเรื่องเหรอ
ซึ่งนี่ก็จะใช้วิธีการเดียวกันมากกับการ ล่ามข้าวได้ป่ะนี่ เหมือนกันไหมหรือว่าคนละแบบ
น้ำข้าวห่อเมี่ยวห่อข้าวซ่านเนี่ยใส่ ใส่บ่อแล้วก็ก่อไฟกันนี้ แต่ว่าก็เห็นมันวันนั้นมันเอาไม้ไผ่ เอาเล็กทิ้งนะ มันจะกินหมูนะจะเก็ดว่าย่าจะกินหรือล้ำ
ล่ำเหมือนกันเนี่ยน่ะ
เหมือนกันแหละ เห็นตาเขาเขาย่ากินต้องพาหลูพาเมียมากินนะ
นี่มีคนมีคนเคยคุยกับผมว่าถ้าสมมติว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ถ้าก็จัดคลิปกันมา ล่ามข้าวกินกันแล้วก็ตำแกงกัน ปูซาดเรื่องนี้ริมคลองมานี่ว่า
แกโฉไปล่ำ
ต้องต้องคุณลามข้าวต้องคุณตาได้ที่ทำไม่เป็น
ก็เดี๋ยวต้องห้าเรือนี้สักครั้งครับนี่ถ้าเคยติดตามเพจนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับในช่วงฤดูหนาวของระนอง เดี๋ยวรอกันตอนต่อไปครับ
ต้องมีต้องมีปลาเผาปลาอะไรมาน่ากินแกง ห้องถอดถอดแห้งๆ ข้าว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 ล่ำ
อ่าต้องต้องมี
แกงก็ได้แกง
ต้องแกงเนี่ยแกงบานๆแบบนี้นะ
แกงแกงวันนี้แกงคั่วแกงส้มก็จะกินก็เป็นของถอดถอดย่างย่างมาไม่เป็นไรก็มัน
แล้วก็ จะเน้นเน้นในเรื่องของสุขภาพก็คือว่าจะเป็นโมพักปลอดสารพิษครับพักที่หาได้ ยาธรรมชาติ แต่ถ้าเนื้อความเห็นแบบเรือ คอมเมนต์เข้ามาเลยครับในเพจเดี๋ยวรอตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวไอ้ขั้นตอนต่อไปตอนเดียว มันเดือด